โรมาโน่เผยสเปอร์ขึ้นแท่นเต็งหนึ่งซิลจอมทัพเลสเตอร์มาร่วมทีม ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรดังแห่ง Premier League อังกฤษกลายเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าตัวเจมส์เมดิสันเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้ไปเสริมทัพมากที่สุด ช่วงที่ผ่านมากองกลางทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งสเปอร์และนิวคาสเซิลมาตลอดหลังเลสเตอร์ตกชั้นไปแล้ว ล่าสุดโรมาโน่อ้างว่าไก่เดือยทองอยู่เหนือสาลิกาดงในการคว้าลายเซ็นของเมดิสันมาครอบครอง กูรูเลือดมักกะโรนีระบุว่านิวคาสเซิลให้ความสนใจที่จะคว้าเจมส์เมดิสันมาหลายวันแล้วแต่ตอนนี้สเปอร์ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวเข้าไป ซึ่งตัวนักเตะกำลังพูดคุยกับทั้งสองสโมสรแต่เขารู้ดีว่าอังเก้ปอสเตโคกูกุนซือของสเปอร์กำลังเร่งผลักดันเพื่อให้สิ่งต่างๆลุล่วงสเปอร์กำลังทำงานอย่างหนักและวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอเร็วๆนี้ส่วนเรื่องค่าตัวจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งในอนาคตโดยเลสเตอร์ต้องการค่าตัวประมาณห้าสิบล้านปอนด์ สำหรับเมดิสันเป็นกำลังสำคัญของเลสเตอร์ตลอดห้าปีที่ผ่านมาลงสนามไปรวมทุกรายการสองร้อยสามเกมยิงไปห้าสิบห้าประตู เดอะเทเลกราฟรายงานท็อตแนมฮอตสเปอร์มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวเจมส์เมดิสัน ไก่ได้ทองให้ความสนใจกองกลางวัยยี่สิบหกรายนี้อย่างมากโดยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานบรรดาสโมสรจาก Premier League ติดต่อไปยังเลสเตอร์เพื่อสอบถามรายละเอียด หนึ่งในนั้นคือสเปอร์ที่อยากได้แมดิสันแต่ปัญหาสำคัญอยู่ที่ยังตกลงจำนวนเงินย้ายทีมกับทางเลสเตอร์ไม่ได้ ล่าสุดเดอะเทเลกราฟระบุการเจรจาแบบไม่เป็นทางการระหว่างสเปอร์กับเดอะฟ็อกซ์รุดหน้าไปมากกว่าเดิม แม้ส่วนสำคัญจะยังหนีไม่พ้นค่าตัวนักเตะที่ต่างฝ่ายต่างมองต่างกัน ด้านเลสเตอร์ต้องการค่าตัวแมดิสันหกสิบล้านปอนด์ต่างจากสเปอร์ที่มีแผนเสนอเงินสี่สิบล้านปอนด์บวกกับโบนัสตามผลงาน แม้ยังหารือเรื่องดังกล่าวไม่ลงตัวแต่สื่ออังกฤษระบุทุกอย่างรุดหน้าไปมากหลังมีการเจรจาของทั้งสองฝ่าย ซึ่งตอนนี้สเปอร์เตรียมผลักดันเต็มตัวสำหรับการยื่นข้อเสนอรอบแรกอย่างเป็นทางการ ยังไม่มีความชัดเจนถึงจำนวนข้อเสนอที่ไก่เดทองจะยื่นให้เลสเตอร์พิจารณาอย่างเป็นทางการ แต่สื่อเมืองผู้ดีเชื่อว่าขั้นตอนต่างๆจะเป็นไปในทิศทางบวกหลังสเปอร์ยกระดับแบบจริงจัง ด้านแมดิสันเปิดทางย้ายสังกัดเพื่อลงเล่นในลีกสูงสุดต่อไปหลังเลสเตอร์หล่นไปเล่นในเวทีแชมเปี้ยนชิพ สรุปประเด็นข่าวซื้อขายนักเตะที่สำคัญของแวดวงฟุตบอลในรอบบรรดาบิ๊กทีมในศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปล่อยซิดานอิกบาลกองกลางดาวรุ่งไปร่วมทัพอูเทรคด้วยค่าตัว แปดแสน ปอนด์ เบรนท์ฟอร์ดเปิดตัวคิมจีซูกองหลังชาวเกาหลีใต้วัย สิบแปด มาร่วมทีมจากชองนำด้วยสัญญายาว สี่ ปี อาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงกับอาแจ็คในการคว้าตัวยูเลนทิมเบอร์ด้วยค่าตัว สี่สิบแปด ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าแฮร์รี่อาร์มาร์แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากวัตฟอร์ดมาร่วมทีมด้วยสัญญา สี่ ปี ลูเบน ลอฟตันชีกบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอซีมิลานเรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับตัวแทนของเจเรมี่ฟิมปงแบ็กขวาจากเลเวอร์คูเซ่นโดยมีบาร์ซ่าและบาเยิร์นเป็นคู่แข่งในดีลนี้ liverpool ร่วมวงไล่ล่าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันอย่างเป็นทางการ แมนซิตี้ยื่นข้อเสนอ แปดสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก สิบ ล้านปอนด์ให้กับเวสต์แฮมพิจารณาแลกกับการปล่อยดิแคนไรท์ เมสันเมาส์จะยังคงเข้ารายงานตัวกับเชลซีและเดินทางไปร่วมปรีซีซั่นกับเชลซีตามปกติ เลสเตอร์ต้องการค่าตัว หกสิบ ล้านจากท็อตแนมฮอสเปอร์หากต้องการจะเซ็นสัญญากับเจมส์เมดิสัน เชลซียืนยันจะไม่ยอมจ่ายค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์แลกกับโมเสส ไคเซโดตามที่ไบรตันตั้งเอาไว้ โรเบโต ฟิเมโนใกล้บรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมอัลอาลีแล้ว ยูเลนทิมเบอร์จะรับค่าเหนื่อยกับอาร์เซนอลที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ liverpool กำลังให้ความสนใจในตัวเชเรมี่โดกูกองหน้าเบลเยียมจากแรน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับตัวแทนของโมเสส ไคเซโดเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะเซ็นสัญญากับโมเมดดูคูดตัวรุกของอาแจ็คและเมเลอร์บูธจากอูเทรคหากไม่สามารถคว้าเมสันเมาส์มาร่วมทีมได้ อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจในตัวอาดากูเลอร์กองกลางดาวรุ่งของเฟเนบาเช่ แฮร์รี่เคนเริ่มส่งสัญญาณว่าอาจเลือกย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเสือใต้ไม่มีปัญหาในการจ่ายค่าตัวร้อยล้านยูโรตามที่สเปอร์ตั้งไว้ นิวคาสเซิลกำลังเจรจากับเซาท์แฮมป์ตันในการคว้าตัวติโนลิวลาเมนโตแบ็คขวาดาวรุ่งมาร่วมทีมซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามจะเซ็นสัญญากับอเดียงราบิโอนท่ามกลางข่าวลือว่าเตรียมจะต่อสัญญากับยูเวนตุส อัลอาลียื่นข้อเสนอสัญญา สอง ปีให้ริยาดมาเรสพิจารณาพร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยปีละ ห้าสิบ ล้านยูโรให้พิจารณา กิฟฟี่ซิกูเซนบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพดัชชี่ยูไนเต็ดแล้ว แฮร์รี่เคนส่งสัญญาณไปให้บาเยิร์นมิวนิกรีบดำเนินการเจรจาคว้าตัวเพราะนักเตะพร้อมย้ายไปร่วมงานในหน้าร้อนนี้ สถานการณ์ของกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า อยู่บนความไม่แน่นอนต่อเนื่องแถมช่วงที่ผ่านมามีรายงานเรื่องความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในและนอกเวที Premier League ล่าสุดสกายสปอร์ตเผยแฮร์รี่เคนส่งสัญญาณให้กับบาเยิร์นให้เร่งดำเนินการคว้าตนเองไปครองและยังแจ้งเสือใต้เกี่ยวกับความต้องการไปร่วมงานในซีซั่นหน้า การเจรจาอาจไม่ง่ายเพราะฝั่งสเปอร์ยังคงยึดตามความต้องการร้อยล้านยูโรสำหรับค่าตัวของหัวหอกรายนี้ อย่างไรก็ตามจากสัญญาณล่าสุดเชื่อว่าบาเยิร์นมีแนวทางในการเจรจาและกำลังมั่นใจถึงโอกาสที่จะได้ตัวแฮร์รี่เคนในราคาต่ำกว่าร้อยล้านยูโร ฝั่งบาเยิร์นยังคงตามหากองหน้ารายใหม่ โดยชื่อของเคนเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดทีมจากเยอรมันให้ความสนใจและล่าสุดสื่อดังเยอรมันเชื่อว่าดาวเตะรายนี้เป็นนักเตะที่เสือใต้วางตัวให้เป็นเป้าหมายสำคัญ สำหรับแฮร์รี่เคนมีสัญญากับไก่เดือยทองไปจนถึงกลางปีหน้า แม้แมนยูไนเต็ดจะพยายามติดต่อ แต่ดูเหมือนสโมสรไม่อยากปล่อยตัวให้กับเพื่อนร่วมลีกเดียวกัน เมสันเมาท์พร้อมกับไปรายงานตัวที่สโมสรเชลซี แม้ตอนนี้การย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดต้องชะงักลงก็ตาม กองกลางวัย ยี่สิบสี่ มีข่าวว่าต้องการย้ายไปร่วมงานกับแมนยูอย่างมาก และมีการทำข้อตกลงสัญญาส่วนตัวลุล่วงเรียบร้อย แต่ติดปัญหาในขั้นตอนการเจรจาของสโมสร ผีแดงยื่นข้อเสนอให้เชลซีพิจารณา สาม รอบ แต่ถูกปฏิเสธกลับมาทั้งหมด โดยสื่ออังกฤษและยุโรปเผย เชลซีต้องการค่าตัวระดับ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ต่างจากผีแดงที่พร้อมจ่าย ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ทำให้มีกระแสข่าวออกมาว่า เมสันเมาท์อาจจะมีปัญหาในช่วงกลับไปรายงานตัวที่สโมสร เพื่อเตรียมทีมสู้ศึกในซีซั่นหน้า แต่รายงานล่าสุดจาก เดลิเทเลกราฟ เผย เมาท์จะไม่ออกอาการงอแง หรือพยายามบีบสโมสรอย่างแน่นอน สื่ออังกฤษระบุต่อไปว่าเมาท์พร้อมปฏิบัติแบบมืออาชีพในการเดินทางไปรายงานตัวกับสโมสร เมื่อถึงกำหนดวันที่ได้นัดหมายไว้ และหากว่าการย้ายทีมไปโอลด์แทรฟฟอร์ดยังไม่ลุล่วง ฝั่งนักเตะจะไม่แสดงอาการใดๆออกมา โดยฝั่งเชลซีมีนัดรวมพลเพื่อเตรียมทีมในยุคของมอริโซ โปเชตติโนวันอังคารหน้า ซึ่งกรณีของเมาท์ไม่มีปัญหา เพราะนักเตะพร้อมรายงานตัวหากยังย้ายทีมไม่สำเร็จ นอกจากนั้นดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ยังคงให้ความเคารพสโมสรอยู่เสมอ ส่วนการย้ายออกจากทีมณตอนนี้มีรายงานระบุว่าผีแดงกำลังรอคำตอบสุดท้ายของเชลซี โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนกรานข้อเสนอ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์กับนักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว หากไม่สำเร็จแมนยูพร้อมยกเลิกและมองหาผู้เล่นรายอื่นแทน แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ขอซื้อดิแคนไรท์กองกลางตัวเก่งของเวสต์แฮมที่ราคา แปดสิบ บวก สิบ ล้านปอนด์ เดอะแอตแลนติกสื่อชื่อดังรายงานว่าแมนซิตี้ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับขุนค้อนพิจารณาแล้วที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก สิบ ล้านปอนด์ ตัวเลขค่าตัวรวมกันเท่ากับ เก้าสิบ ล้านปอนด์ที่เวสต์แฮมเคยปฏิเสธข้อเสนอรอบสองของอาร์เซนอล แต่มีความต่างตรงที่ค่าตัวเบื้องต้นของไอ้ปืนใหญ่คือ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ เช่นเดียวกับเงื่อนไขที่จะให้ค่าตัวเพิ่มอีก สิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้แมนซิตี้ได้กองกลางตัวใหม่มาเสริมทัพแล้ว นั่นคือมาเตโอโควาซิชจากเชลซีที่รอประกาศอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันก็ได้ปล่อยอินคายกูโดกันให้กับบาร์เซโลนาหลังหมดสัญญาในฤดูกาลล่าสุด